บางสรรพสัตว์ก็ไปผุดไปเกิดบางสรรพสัตว์ก็มีพลังบุญมากยิ่งขึ้น นี่คือการทำบุญที่ยิ่งใหญ่ สาธุอนุโมทนาบุญด้วยนะ
สาธุ
เออ
ขอบคุณหลวงพ่อมากๆเลยที่ได้
เออ นิมนต์อาจารย์ครับ
ไม่มนต์นิมนต์อาจารย์กันนั่งตรงนี้แหละไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวจะได้ สูงนิดหน่อยนะไม่เป็นไรขออภัย เมื่อกี้เราทำวัดอะไรนะ
ทำวัด
สวดมนต์
ทำวัดสวดมนต์เช้าเรียบร้อยแล้วรับศีลรับพรด้วยแล้วอ่า และนั่งสมาธิเรียบร้อยหมดแล้วอ่า
ได้บุญแล้ว
ได้บุญหมดแล้วตอนนี้เราก็จะ
แล้วก็
อันนี้เป็นตัวแทนของนักเรียนถือสาร
อ่า อ่าเดี๋ยวเราก็จะ ขออาตมา บางทีเราเห็นอาตมาพระจีนนะบางทีพระจีนก็
หนู
เมื่อกี้สวดสไตล์หลวงพ่อไปแล้วพระบาลีไปแล้ว
หนูไหว้ครูพี่ไปถือพานนะคะ
ต่อไปแล้วก็จะสวด
พานั่งตรงนี้แหละ
มนต์จีนหน่อยหนึ่งนะเพราะว่าเป็นวันแรกนะวันแรกเราเริ่มพิธี
หนูถ่ายรูปได้ไหม หนูขอถ่ายรูปได้ไหม
เดี๋ยว สวดมนต์จีนเสร็จแล้วเราก็จะเริ่ม
หนู
อะไรนะ
หนูมดจ่ายเงิน
เริ่มอะไร เริ่มไหว้ปู่ไหว้ครูนะ
หนูมด
ไหว้ปู่ไหว้ครู
ผ่อนจ่ายเลยใช่ไหมครับ
ไหว้ปู่ไหว้ครูจบแล้วเราก็จะเริ่มพิธีในการเรียนวันนี้
หกพันสามนะคะไปจ่ายก่อน
เวลาได้ดีมากนะตอนนี้เก้าโมงแปดโมงกว่าละ
เดี๋ยวเราค่อยคุยกัน
พอดีกระถางธูปหาย
อาจารย์ นี่ไง
แต่มันเข้าเลย ดีไม่ได้เตรียม เทียนไม่เป็นไรนะเทียนคนตอนนี้มันมี
เดี๋ยวหนูมาให้
สว่างแล้ว
เดี๋ยวหนูไปทำให้
มีแต่อันเดียว เดี๋ยวมาจุดกันแล้วกัน นะโม กวนซืออิมผู้สานะโมกวนซืออิมผู้สานะโมกวนซืออิมผู้สา นะโม หันไลตันไนตอไนเยเยนะโม พอลเจติเสพนาเยโพธิสัตตปเยมหสัตตปเยมหเจรุนิจเยอันสะปะไลวายิโสตันนะตันเสนะโมเสเส เอมองอาริเยพระเจติเสพนาเอ็นทพนะโมนาลายจินเจเสริมหพตสัมมาสัพพทต อาเสอิสาพสัตตนะโมพสัตตนะโมพเจมพาตเสสะตันเตทาน 那婆罗耶罗提西西摩诃菩提萨埵萨婆萨婆 คนน้ำให้ไหม 萨婆萨婆摩来摩来摩西摩西揭罗揭罗揭罗多罗多罗摩诃发舍耶帝陀来陀来帝利尼子华来耶遮那遮那摩摩发摩帝利伊西伊西斯那斯那阿拉斯华拉斯利华萨华萨华拉斯利呼噜呼噜呼来呼。西利萨来萨来西利西利萨罗萨罗佛帝耶佛帝耶佛陀耶佛陀耶弥帝尼耶那来金智德利舍利那佛耶摩尼。西达耶萨婆诃摩诃西达耶萨婆诃西达耶斯婆那耶萨婆诃那来金智波天那耶萨婆诃摩婆利僧。南无汉乃丹乃多那耶耶南无阿利耶婆罗揭谛悉婆那耶萨婆诃安天天陀本多耶萨婆诃婆的波罗蜜多心经。菩萨心身婆的波罗蜜多是教见无尽佛多一切苦海舍利子色不异空空不异色色即是空空即是色受想行识。你就是就怕空身不生不灭不垢不净不增不减是故空中无色无受想行识无眼耳鼻舌身意无色声香味触法无眼界乃至无意识界。有明镜乃至无老死亦无老死尽无苦集灭道无智亦无得亦无所得故菩提萨埵依般若波罗蜜多度尽无挂碍无挂碍故。愿力等到梦想寂静涅槃三世诸法依般若波罗蜜多菩提阿耨多罗三藐三菩提苦就弥陀咒吉日。揭多揭揭揭揭波罗揭谛波罗僧揭揭谛菩提萨婆诃。南无阿弥陀佛耶达他揭多耶多提他阿弥陀佛比阿弥陀佛比阿弥陀比迦兰帝阿弥陀比迦兰达揭阿弥陀比迦兰达揭弥揭揭揭那揭达揭耶萨婆诃。南无阿弥陀佛耶达他揭多耶多提他阿弥陀佛比阿弥陀比迦兰帝阿弥陀比迦兰达阿弥陀比迦兰达揭弥揭揭揭那揭达揭耶萨婆诃。南无阿弥陀佛耶达他揭多耶达提他阿弥陀比阿弥陀佛阿弥陀比迦兰帝阿弥陀比迦兰达揭弥揭揭揭那揭达揭耶萨婆诃。南无阿弥陀佛耶达他揭多耶达提他阿弥陀佛比阿弥陀比迦兰帝阿弥陀比迦兰达阿弥陀比迦兰达揭弥揭揭揭那揭多耶萨婆诃。南无萨瓦达达耶达拉จุติอันสามปันไรสามปันไดห้องนโมสวัตันไดตาราจุติอันสามบันไดสามบันไดห้องนโมสวัตันไดตาราจุติ สามบันไดสามบันไดห้องนโมสวัตันไดตาราจุติอันสามบันไดสามบันไดห้องนโมสรองพเยตันไดตาเยตันจิทาอันสลองสลองปันไนสลองปันไนสลองสัพพะนะโมสลองปะเยตันไดตาเยตันจิทาอันสลองสลองปันไนสลองส ปะโหนะโมสลงปะเยตันตเยตเยตันสิทาอันสลองสลองบันไดสลองบันไดสลองสัพพอันเยนะสัพพวาวาจินายหองอัน สัพพวาวาจินายหองอันเยนะสัพพวาวาจินาย หอง มอยหอยปอ อา เร ปอ อา ลา มี อี ตา หายมอย หอยปอ เร ปอ อา รา มี อี ตา หายมอยหอยปอ เร เอ ปอ รา มี อี ตา อา มามา มา ไม่เป็นไร อ่าเดี๋ยวอ่าเราไหว้พระสวดมนต์สไตล์
พระอาจารย์มีสองอัน
ครับ เราไหว้พระสวดมนต์ ทั้งจีนทั้งไทยนะทั้งบาลีทั้งสันสกฤตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิต่อไปเราก็จะ ไหว้ปู่เรานะปู่เราเนี่ยปู่ชีวกหรือว่าที่เห็นข้างหน้าหรือว่า
พระไพศาลี
พระไพคุรุ ใช่ คุรุไพศาลใช่ไหม
ค่ะ
เนี่ยพระคุรุสัตว์เราไหว้ปู่ไหว้ครูบาอาจารย์ไหว้ปู่แพทย์เราก่อนนะครูบาอาจารย์พระพุทธเจ้าหมอเจ้าสือฝออะไรเนี่ยนะเอาอันนี้ก่อนแล้วเสร็จแล้วเราก็จะไหว้ครูนะกล่าวคำไหว้ครูเดี๋ยวใครที่
ไหว้ครู
กล่าวคำอะไรนะ โอมนะโมอะไรว่าได้ก็ว่าพร้อมกันเลยเนาะโอเค
ค่ะ เราจะไหว้ครูกันก่อนนะคะ ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะ โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอมนะโมชีวโกศิลสาอาหังการุณิโกสัพพะสัตตานังโอสัทธะทิพมันตังปะภาโสสุริยาจันทังโกมารพัจโจปะภาเสสิวันทามิปันทิโตสุเมธัสโสอะโลคาสุมนาโหมิโอมนะโมชีวโกศิลสาอาหังการุณิโกสัพพะสัตตานังโอสัทธะทิพมันตังปะภาโสสุริยาจันทังโกมารพัจโจปะกาเสสิวันทามิปันทิโตสุเมธัสโสอะโลคาสุมนาโหมิโอมนะโมชีวโกศิลสาอาหังการุณิโกสัพพะสัตตานังโอสัทธะทิพมันตังปะภาโสสุริยาจันทังโกมารพัจโจปะกาเสสิวันทามิปันทิโตสุเมธัสโสอะโลคาสุมนาโหมิ
นะ
อะนะวะโลคาพยาธิวินาศสันตินะอะนะวะโลคาพยาธิวินาศสันตินะอะนะวะโลคาพยาธิ
วินาศสันติ
ต่อไปนะคะเป็นคำไหว้ครูอ่ะขอเชิญตัวแทนนะคะถือพานปาเจราจาริยาโหนติคุณุตตรานุสาสกาข้าขอประนบน้อมสการบูรพคณาจารย์ผู้ก่อประโยชน์ศึกษาทั้งท่านผู้ประสานวิชาอบรมจริยาแก่ข้าในการปัจจุบันข้าขอเคารพอภิวันลาลึกคุณอนันต์ด้วยใจนิยมบูชาขอเดชกตเวทิตา อีกวิริยะภา ปัญญาให้เกิดแตกฉาน ศึกษาสำเร็จทุกประการ อายุยืนนาน อยู่ในศีลธรรมอันดี ให้ได้เป็นเกียรติเป็นศรี ประโยชน์ทวี แก่ชาติและประเทศไทยเทอญ ปัญญาวุฒิกะเลเตเต พิโน เท มามามิหัง เดี๋ยวว่าตามนะคะ ถ้าบอกว่าข้าพเจ้า แล้ว แล้วก็บอกชื่อตัวเองได้เลยนะคะ กับนามสกุล พร้อมกันนะคะ ข้าพเจ้านางสาวเขมรีทรัพย์ไพลิน ขอประนดน้อม ศีลวันทนาการ
ศีลวันทนาการ
แด่ท่านอาจารย์
แก่ท่านอาจารย์
ผู้ทรงคุณวุฒิ
ผู้ทรงคุณวุฒิ
การุณยภาพ
การุณยภาพ
ในศิษสานุศิษย์ทั้งปวง
ในศิษยานุศิษย์ทั้งปวง
ว่าโดยย่อเป็น
ว่าโดยย่อเป็น
สามประการคือ
สามประการคือ
เมตตาคุณ
เมตตาคุณ
มีจิตปรารถนาและพยายาม
มีจิตปรารถนาและพยายาม
เพื่อชักนำให้ศิษย์
เพื่อชักนำให้ศิษย์
ประพฤติดี
ประพฤติดี
มีสันดานดี
มีสันดานดี
มั่นอยู่ในทางที่ชอบ
มั่นอยู่ในทางที่ชอบ
และประกอบแต่
และประกอบแต่
ล้วนคุณประโยชน์
ล้วนคุณประโยชน์
ประการหนึ่ง
ประการหนึ่ง
กรุณาคุณ
กรุณาคุณ
มีจิตปรารถนาและพยายาม
มีจิตปรารถนาและพยายาม
เพื่อขัดเกลาศิษย์
เพื่อขัดเกลาศิษย์
คือจำกัดความชั่ว
คือจำกัดความชั่ว
อันมัวหมอง
อันมัวหมอง
และเป็นเหตุ
และเป็นเหตุ
แห่งความทุกข์
แห่งความทุกข์
โทษภัยทั้งปวง
โทษภัยทั้งปวง
ให้ล่วงเสียประการหนึ่ง
ให้ล่วงเสียประการหนึ่ง
อนุสิทธิคุณ
อนุสิทธิคุณ
มีจิตใจปรารถนาและพยายาม
มีจิตใจปรารถนาและพยายาม
พร่ำแจงแสดงเวท
พร่ำแจงแสดงเวท
ขจัดเหตุสงสัย
ขจัดเหตุสงสัย
ให้ได้ความสว่าง
ให้ได้ความสว่าง
ประดุจนำไปด้วยดวงประทีป
ประดุจนำไปด้วยดวงประทีป
เพื่อจะปลูกฝังความรู้
เพื่อจะปลูกฝังความรู้
ไปไว้ในสันดาน
ไปไว้ในสันดาน
แห่งศิษย์เพื่อให้เป็นผู้ฉลาด
แห่งศิษย์ให้เป็นผู้ฉลาด
แหลมคมด้วยปัญญา
แหลมคมด้วยปัญญา
ประการหนึ่ง
ประการหนึ่ง
ขอท่านอาจารย์
ขอท่านอาจารย์
ร บเครื่องสักการะ
รับเครื่องสักการะ
อันข้าพเจ้าน้อมนำมา
อันข้าพเจ้าน้อมนำมา
และจงสำแดง
และจงสำแดง
ซึ่งปกติ
ซึ่งปกติ
คุณูปการ
คุณูปการ
แก่ข้าพเจ้า
แก่ข้าพเจ้า
ดุจนายช่างหม้อ
ดุจนายช่างหม้อ
ผู้พยายามกล่อมเกลา
ผู้พยายามกล่อมเกลา
เพื่อให้หม้อมีรูปร่างอันดี
เพื่อให้หม้อมีรูปร่างอันดี
ฉันนั้น
ฉันนั้น
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอแสดงแก่ท่านอาจารย์
ขอแสดงแก่ท่านอาจารย์
พร้อมทั้งกาย
พร้อมทั้งกาย
และใจว่า
และใจว่า
ข้าพเจ้าจะเป็นผู้รู้
ข้าพเจ้าจะเป็นผู้รู้
ตั้งอยู่ในความสดับ
ตั้งอยู่ในความสดับ
เพื่อให้ได้รับโอวาท
เพื่อให้ได้รับโอวาท
ด้วยความเคารพ
ด้วยความเคารพ
อยู่ทุกเมื่อ
อยู่ทุกเมื่อ
ขอเดชะ
ขอเดชะ
ปูชนียาสิทธิฐานอันนี้
ปูชนียาสิทธิฐานอันนี้
จงบันดาลให้สติปัญญา
จงบันดาลให้สติปัญญา
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
แตกประดุจ
แตกประดุจ
ดั่งหญ้าแพรกดอกมะเขือ
ดั่งหญ้าแพรกดอกมะเขือ
และขอให้เจริญงอกงาม
และขอให้เจริญงอกงาม
จะเดินเจริญโดยเร็วพลัน
เจริญโดยเร็วพลัน
นับแต่การวันนี้
นับแต่การวันนี้
ให้การศึกษาของข้าพเจ้า
ให้การศึกษาของข้าพเจ้า
เป็นผลสำเร็จอันดี
เป็นผลสำเร็จอันดี
ดุจคำอธิษฐานฉันนี้เทอญ
ดุจคำอธิษฐานฉันนี้เทอญ
สาธุอ่ะขอตัวแทนนะคะ มอบพานให้พระอาจารย์ ผู้ชายมอบพานให้พระอาจารย์
โลธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
หมอแอนหมอแอนหมอแอน
สาธุ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อ๋อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนค่ะ เพราะว่าอ่าอะไรนะคะยังไม่ได้ทำบุญใส่พานใครอยากจะทำบุญใส่พานก็มาใส่นะคะ พระอาจารย์บอกว่าไม่ให้เรียกอะไรหนูเลยไม่บอก อ่าแล้วแต่จิตศรัทธาเลยค่ะ วางที่พานแล้วก็ถวายพระอาจารย์นะคะ เพราะว่าพานทางตำหนักเราจะเตรียมไว้ให้ แล้วแต่เราจะถวายเลยค่ะ
อ้าวนึกว่าเขามีสองชั้นเนี่ย
สองพานจะใส่พานไหนก็ได้จ้ะ
ใส่ได้สอง
ใส่ได้เลย
จะได้ balance จะได้ balance ใส่อันเดียวก็ได้
ถึงว่าทำไมมันมืด ไม่ได้เปิดไฟ ไม่เป็นไรค่ะ
ลงเลขชื่อตรงไหน
ฮะ
นี่นะโมทนาด้วย
ไม่ทัน ยิ่งกว่าตั้งกองบุญอีกอ่ะ
อันนี้บุญใหญ่
อันนี้บุญใหญ่ใช่
บุญดำเนินชีวิต
สาธุเลยมาประเคนเลย
สาธุอ่ะประเคนผู้ชายกันค่ะอาจารย์
แล้วให้พรเลย
ทีละคนนะคะ ผู้ชายให้ให้กับพระอาจารย์หลวงพ่อค่ะพระอาจารย์หลวงพ่อเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะแป๊บนึงนะคะหนึ่งสองสามเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะอ่ามันไม่ทันเนาะ เพราะว่า หนึ่งสองสามโอเคค่ะ
เอารับพรพร้อมกันนะรับพรพร้อมกัน
รับพรไปเลย
ติโยวิวาจันตุสา
ปะโลโกวินาสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโก
ภวะอภิวาตตสีลิ
สนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอา
ยุวันโน
สุขัง
ภาลังด้วยอานิสงส์แห่ง บุญที่ลูกศิษย์ลูกหาได้ถวายแก่ครูบาอาจารย์นี้ขอจงเป็นอริยทรัพย์ติดตัวโยมไปทุกภพทุกชาติเสริมสร้างความมั่งคั่งเสริมปัญญาเสริมบารมีเสริมความดีให้โยมทั้งหลายลูกศิษย์ทั้งหลายมีบารมีธรรมยิ่งขึ้นคิดอะไรก็ขอให้สมปรารถนาศึกษาอะไรขอให้แตกฉานทุก
สาธุ สาธุ สาธุ
พ่อไปก่อน ไปก่อน
ไม่เป็นไร
เราจะลุกก็ได้เราจะนั่งก่อนก็ได้
โอเคงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวผมคืน
ก่อนพ่อจะนั่ง
ไม่เป็นไรขอบคุณมากเลย
อ่าเราเดี๋ยวหลวงพ่อเห็นว่าจะมีธุระไปที่หนึ่งนะหลวงพ่อก็ขอลาพวกเราเดี๋ยวว่างๆเนี่ยหลวงพ่อจะมาสอนสมาธิอ่าภายในสามวันเนี่ยคงจะเจอ
ถวายเป็น
สาธุครับอ่าหลวงพ่อก็จะถ้าว่างๆหลวงพ่อก็จะมาให้ธรรมะพวกเราอยู่สอนสมาธิไม่แน่ช่วงกลางวันช่วงเช้าช่วงเย็นดูว่าโชเฟอร์ว่างช่วงไหนนะอ่าแล้วก็อนุโมทนา กับหลวงพ่อด้วยเพราะว่าตอนเช้านี้มาร่วมงานพิธีสวดมนต์นำสมาธิไหว้พระนะสาธุ อ้าวเราโอมกันหนึ่งครั้งหายใจลึกๆ โอ อ่าเก้าโมงเก้านาทีพอดีโอ้เวลาเราเป๊ะเลยเนี่ยสวดมนต์ทำวัดไหว้ปู่ไหว้ครูจบไปพิธีเรียบร้อยแล้วนะ อ่ะ ต่อไปก็ ก่อนที่เราจะ เปิดคอร์ส เรียกว่าอะไรนะถนอมนวดสุขภาพ ในเช้านี้หรือว่าวันนี้อีกสามวันนะยี่สิบสามถึง ยี่สิบห้านะ ทำไมถึงอะไรนะรหัสชีวิตเรียนตั้งสี่วัน บางคนเรียนไปแล้วนะเมื่อคืนนี้ยังไม่หมดเลยนะโค้ชตุ้ยมาเสริมมาอะไรอีกยังไม่หมดจริงๆก็ยังลืมนะเพราะเรานี่ยังตกไปข้อหนึ่งนะ ตกอะไร หมอเอกหมอเอกตกอะไร ยังไม่ได้สอน ยังหล่นไปอยู่นะ ยังหล่นไปยังไม่ได้สอนอะไร อ่าธาตุธาตุฮะมือธาตุ <laughs> โอเคเดี๋ยวเย็นนี้อ่าเย็นนี้ค่อยอ่าตอนกลางคืนถ้าใครไม่เหนื่อยไม่นี่นะพักที่นี่เดี๋ยวเราจะแนะนำสอนอะไรนะเกี่ยวกับเรื่องธาตุอีกหน่อยหนึ่งนะเพราะว่าอาตมาก็เมื่อคืนเอ๊ะไปเปิดดูวิดีโอเอ้าสอนจบหมดแล้วเอาเอ้ายังตกไปอันหนึ่งนะ
ธาตุ
ก็ว่าว่าเวลาไม่ค่อยพอนะที่จริงรุ่นก่อนๆเนี่ยอาตมาใช้เวลา อ่าประมาณอะไรนะอ่า สิบเอ็ดวันนะนะสิบเอ็ดวันนี่สอนจบไหมก็ไม่จบอ่าโดยเฉพาะรหัสชีวิตเนี่ยสอนทุกคืนนะสิบเอ็ดคืนเนี่ยตั้งแต่เจ็ดโมงถึงสามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มบางทีเที่ยงคืนไม่หมดจบสักรุ่นอ่ะมีรุ่นนี้แหละที่จะแบบว่าสมบูรณ์ที่สุดเลยนะอ่า <coughs> โอเค อ่าใครมาที่นี่มาเรียนนวดอ่าเราอ่าเราเปลี่ยนชื่อจากนวดจากกระดูกนี่กลายเป็นนวดถนอมสุขภาพนะอ่าหรือว่าตอนนี้หลักสูตรกำลังอยู่ในระหว่างอะไรนะพิ พิจารณาจากสภาจากกองแพทย์ทางเลือกอยู่นะก็เรายังไม่ได้ใช้คำว่าหลักสูตรถนอมนวดสุขภาพรอให้มัน อะไรนะผ่านก่อนอะไรก่อนเราก็ใช้เราก็สอนว่า คำว่าจักกระดูกเนี่ยพยายาม หลีกหลีกเว้นเว้นเลี่ยงเลี่ยงไปนะเราแต่เราเข้าใจตรงกันคือว่าสอนนวดถนอมสุขภาพนี่นะ ใครใครมามาครั้งแรกบ้างเนี่ยยกมือหน่อยสินวด โอ้โหครั้งแรกหมดเลยนะถ้านวดจะอะไรใครคุณเจนนี่กันนั่นยังยกมือไม่ใช่เนี่ย ลืมลืมใช่ไหมใครมานวดครั้งแรกเนี่ยยกมือสูงๆอีกหน่อยสิแต่มาจะดูนับเตียงว่าอ่าหนึ่งสองเอ่อโอ้แถวนี้หมดเลยนะ แถวนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะข้างนอกข้างนอกประมาณสิบสิบเอ็ดสิบสอง อ้าวแล้วผู้ชายนี่เคยมาเรียนหรือยัง อืม
มาครั้งที่แล้วแล้วครับ
อ๋อครั้งครั้งรอบที่
รอบไหว้ครูครับ
อ๋อรอบไหว้ครู
มาได้เลยจ้ะมาได้เลย
เอ๊ะ
รอบสามสิบ
พี่มาเลยค่ะพี่
รุ่นสามสิบอ่ะอ๋อแต่มาจำไม่ได้เลยเนี่ย
สามสิบครับผม
<laughs> คนมันเยอะนะรุ่นสามสิบ
สองสองมีสองคนที่มารุ่นสามสิบ
อ๋อสองคนนี่ใช่ไหมอ๋อโอเคโอเคโอเคได้ได้โอเคสามสิบเล่มนะรอบนี้จะมาทวนหรือว่าจะมา
ทบทวนครับทบทวน
อะไร มา หรือว่ามาเป็นสตาฟละ
ไม่ครับมาทบทวน
มาทวนนะโอเคได้ได้อ๋อแสดงว่า นับนับแล้วก็โอเคนะน่าจะเรียนที่นี่ได้นะแต่ถ้ามาเมื่อกี้เห็นมาหมดเนี่ยโอ้โหถ้าถ้าเรียนที่นี่เนี่ยรู้สึกมันจะคับแคบไปหน่อยจะมาเตรียมเตียงไว้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดเตียงสิบหกคนแต่ได้อยู่นะถ้านี่เดี๋ยวไม่ไม่พอหรือว่าไงเดี๋ยวเราดูพิจารณาดูทีถ้ามันที่นี่มันคับแคบหรือมันร้อนไปนะเดี๋ยวเราก็ ตอนเช้านี่ไม่ค่อยมีอะไรมากเท่าไหร่นะก็สอนแค่นางนอนคว่ำ อาจจะตรงนี้แต่ถ้ามันอึดอัดอะไรเราจะจะโล่งๆหน่อยนะได้บรรยากาศเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราก็ดูดูเหตุปัจจัยนะถ้าว่าเพราะว่าไม่อยากจะเดินไปเดินมาเพราะว่าช่วงนี้มันฝนมันตกอ่าบางทีทางคุณแอนนี่บอกว่าอันเนี้ยทีแรกนึกว่ามีคนสักสิบคนแค่นั้นแหละนะอ่ามาเรียนอะไรนะนวดถนอมสุขภาพเนี่ยอ่าเพราะว่ารายชื่อที่ส่งมาเนี่ยมีประมาณสิบคน แต่พอเอาไปมาเสร็จอ่าบางคนมาเรียนรหัสชีวิตจบไปแล้ว บอกว่าตัวใหญ่ตัว ตัวอย่างกับ หนูเนี่ย มาเรียนนวดจากกระดูกอะไรนะมันอะไรนะ อะไรนะไม่มีแรง
พี่คะ
ลำบากไม่เอาดีกว่า
หนูขอซื้อสมุดเล่มหนึ่งหรือปากกาด้ามหนึ่งได้ไหม
พอมาเจอรหัสชีวิต อ่า ได้ได้ได้
อ่ะพี่จะเอาเวลาไหนจดมันไม่มันไม่
อ่าพอพอเจอมาเจอรหัสชีวิตปุ๊บโอ้โหตัวเลขมันบอกว่าอะไรนะตึ๊ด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 เออยังไงมาเรียนแต่รหัสไม่ได้มันต้องเรียนอะไรนะ
จะจะจดตรงเนี้ยหน่อยหนึ่ง อ๋อ เดี๋ยวแค่ดู
มาดูแลตัวเองรักษาตัวเองด้วยแล้วก็ขออยู่ต่อนะ ก็ไม่เป็นไรนะบางคนเนี่ยจะอยู่ต่อก็อาตมาก็เลี้ยงข้าวสามมื้ออ่าจะนอนที่นี่ต่อก็นอนได้นะแต่ถ้าจบคอร์สจะอยู่ต่อก็เดี๋ยวอาตมาก็คิดก่อนนะว่าจะคืนละเท่าไหร่
เดี๋ยวหนูไปจ่ายนะคะ ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
<laughs> ไม่เป็นไรหรอกที่จริงอย่าไปซีเรียสนะเพราะว่าที่เนี่ยอาตมาก็เลี้ยงนกไปประมาณที่แรกไม่ได้เลี้ยงนกหรอกมันมาของมันเองนะมันมาอยู่ของมันเอง ห่านนี่ อยากเลี้ยงหงส์แต่หงส์มันคนรวยเขาเลี้ยงนะอาตมาเลยก็ ยังไม่รวยเท่าไหร่นะพอดีคนเอามามอบให้ก็เลยได้เลี้ยงห่านแทนนะบางทีความฝันอะไรเราไม่เคลียร์ไม่ชัดเนี่ยอยากได้หงส์โอ้โหนึกภาพหงส์อ้าวเราห่านกับหงส์มันคอยาวเหมือนกันนะเออเนี่ยโฟกัสเนี่ยต้องสำคัญมากนะถ้าความต้องการเนี่ยถ้าเราต้องการอะไรเนี่ยมันต้องให้ชัดเจนนะถ้าต้องการหงส์ก็เป็นหงส์ต้องการมังกรก็เป็นมังกรอะไรเนี่ยนะ
นี่รุ่นที่เท่าไหร่คะอาจารย์
ฮะ รุ่นนี้รุ่นที่สามสิบเอ็ดนะอ่า อ่าคุณเอกขอพัดลมเล็กๆยิงมาทางตะมานหน่อยนะพอดีอ่านั่นพัดลมขาวๆนั่นนะอ่า พัดลมตรงนั้นนะไปไหนเมื่อกี้เห็นใครคุณแอนนี่อ่ะ
คะ
นะพัดลมขาวๆเล็กๆนะเอามาให้ตะมานหน่อยพอดีวันนี้ใส่ชุดคลุมเยอะมันหนักมันร้อนไป
ไม่พี่อันนี้ก็เอาตัวนั้นอ่ะตัวนั้นไม่ต้องให้ใส่
อ่าใช่ตัวเล็กนั่นนะ
ข้างหน้าไม่ต้องให้ใส่
โอเค อ่าส่วนมากอ่าเกินครึ่งนะคนใหม่อ่ารอบรอบนี้รุ่นเนี่ยที่แรกจะสองจิตสองใจนะเพราะอาตมาก็ไม่ได้ประชาสัมพันธ์อ่าอยู่เมืองไทยประมาณเกือบสองอาทิตย์ตั้งแต่ต้นเดือนเลยก็ไม่มีเวลาที่จะประชาสัมพันธ์มากนะอ่าก็แล้วบรรจบกับอ่าวันหยุดวันเข้าพรรษาหลายๆวันพอมาจัดมันชนกันนะอ่าเลยก็ ตอนหลังเนี่ยเอ๊ะว่าจะเอาไงดีอ่าวันแรกก็มาถึงปุ๊บนี่ถามคุณแอนนี่ว่านักเรียนมีคนสามคนอ่าเสร็จแล้วอีกอันหนึ่งก็อะไรนะนักเรียนนวดมีกี่คนสิบคนอ่าเอ๊ะจะยกเลิกดีไม่ยกเลิกดีแต่ต่อมาก็มีคนจองข้ามเดือนข้ามปีมาแล้วอ่าตั้งแต่ฮอลแลนด์อยู่อินโดนีเซียอ่าฮอลแลนด์ก็จะมาประเทศจีนก็จะมาอย่างเงี้ยนะเฮ้ยอาตมาว่ายังไงอาตมาก็ต้องบินกลับมานะที่จริงถ้าอาตมายังอยู่อินโดจนถึงต้นเดือนนี้เดี๋ยวอาตมาได้หลายร้อยล้านละอ่าแต่พอดีอาตมาพอดีตั้งสัจจะไว้อยากจะให้คอร์สที่ตำหนักเนี่ยมีทุกเดือนนะอาตมาก็ยอมเสียสละทางโน้นใหม่ไปนะไม่ได้ไปไปเที่ยวที่ไหนเลยไปแล้วก็เลยก็สละบินกลับมานะเพื่อจะมาจัดคอร์สเนี่ยแต่บางคนนี่บินมาไกลกว่าอาตมาอีกนะบินมาจากฮอลแลนด์ แล้วก็ เอาอะไรนะสปอนเซอร์มาด้วยนะสปอนเซอร์มาด้วยนะสปอนเซอร์ไม่รู้จะเรียนได้หรือเปล่าไม่รู้นะก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวดูกันว่าบางทีเขาฟังไม่รู้เรื่องอาจจะมาให้เป็นหุ่นเป็นอะไร โอเค อ่ะก่อนอื่นเนี่ยอาตมาก็ขอใช้เวลาประมาณห้านาทีถึงสิบห้านาทีนะน่าจะไม่เกินหนึ่งชั่วโมงนะยาวน่าดูเลยนะ ก็จะมาแนะนำกันนะว่าเป็นไปเป็นมายังไงนะถึงได้มานั่งอยู่ตรงนี้